สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Charrisma สี่ห้าหก ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ชาไม่ได้ทำคลิปหลายเดือนเลยค่ะ เนื่องจากว่าชาเนี่ยนะคะ งานเยอะมากๆเลยค่ะ คิวเยอะนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะ มือถือก็พังนะคะ คอมพิวเตอร์ก็ยังมาพังอีก กว่าที่ชาจะไปจัดการหาซื้อนะคะ แล้วก็ลงโปรแกรมนะคะ กว่าจะพร้อมมาทำคลิปก็จนป่านนี้ค่ะ แต่ว่ายังไงชาก็ไม่พลาดอีเวนต์นี้แน่นอนนะคะ นั่นก็คือการย้ายของดาวพฤหัสค่ะ ซึ่งเป็นการย้ายครั้งสำคัญมากนะคะ หลายๆท่านที่ชอบดูดวงเนี่ยนะคะ จะทราบดีอยู่แล้วค่ะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเลยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ เราจะไปเจาะลึกกันค่ะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะ การเปลี่ยนตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ส่งผลกับทุกๆคนอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่ชาจะมาเจาะลึกวันนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยค่ะ ความหมายของดาวพฤหัสนะคะ ชาเชื่อนะคะ ชาทราบเลยว่าทุกๆท่านที่ชอบดูดวงอยู่แล้วเนี่ย รู้อยู่แล้วนะคะว่าดาวพฤหัสอ่ะมีความหมายว่าอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะยังไม่ทราบความหมายแฝง ความหมายลึกซึ้งนะคะ ต้องบอกงี้ค่ะว่าดาวทุกดวงในระบบสุริยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวมฤตยู ดาวศุกร์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ไม่มีดาวใดดีที่สุดแล้วก็แย่ที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะไปฟังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชาอยากจะอธิบายความหมายดาวพฤหัสสั้นๆให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจก่อนนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้เข้าใจพลังงานของดาวพฤหัสมากขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะในแต่ละลัคนาราศีค่ะ ต้องย้ำอย่างนี้นะคะว่าช่องของเราค่ะ ชาจะดูดวงแบบลัคนาเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาเกิดของคุณด้วยนะคะในการหาลัคนา แต่ถ้าใครนะคะอยากจะดูแบบราศีด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าจะมีบางคนบางท่านค่ะ ที่เกิดในเวลาคาบเกี่ยวกันนะคะ เลยทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกว่าลัคนาเมษแต่ว่านิสัยเหมือนราศีมังกรมีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูประกอบกันก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะให้เน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าค่ะ นอกจากผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชายังจะพูดถึงเรื่องแนวทางในการปฏิบัติด้วยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าดาวส่งผลดีเนี่ย คุณควรทำอะไร มีแนวทางในการทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไรบ้าง ต้องเข้าหาใคร หรือถ้าเกิดว่าส่งผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ มีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ หรือพูดง่ายๆค่ะว่าถ้าเกิดว่าดาวเนี่ยส่งผลไม่ดีกับคุณในดวงชะตาของคุณนะคะ จะมีทางหนีทีไล่อย่างไรบ้างนะ และท้ายที่สุดเป็นโบนัสค่ะ เป็นโปรแกรมตรวจดวงฟรีนะคะ เฉพาะคุณคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือปกติเนี่ยนะคะ เวลาเราไปดูเว็บฟรีนะคะ ไปดูดวงฟรีตามเว็บใช่ไหม เราก็จะใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปนะคะ แล้วก็คำทำนายจะขึ้นมา แต่ว่าโปรแกรมเนี้ยที่ชาจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ เป็นโปรแกรมที่ดูได้ลึกแล้วก็เฉพาะเจาะจงที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้โปรแกรมนี้นะ ก็คือโปรแกรมนี้จะใช้ฟรีได้ สามสิบ วันนะคะ แต่ใช้ได้ครั้งเดียว หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ต่อเนี่ยนะคะ ก็สามารถเติมเงินได้หรือถ้าไม่อยากใช้นะคะ ก็สามารถเลิกใช้หรือว่าลบทิ้งไปได้เลยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายแบบเจาะลึกนะคะ ชาขออธิบายความหมายของดาวพฤหัสสั้นๆก่อนนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นได้ในสไลด์นะคะ บนภาพที่ขึ้นอยู่บนจอเนี่ยนะคะ ว่าชาได้ทำภาพออกมาง่ายๆนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวพฤหัสเราจะใช้หมายเลขห้าเป็นตัวแทนนะคะ แล้วก็จะมีสีเป็นสีส้มนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ บ่อยๆเลยก็คือวันพฤหัสสีส้มนั่นเองนะคะ หรือว่าวันไหว้ครูนะคะ เขาจะใช้วันพฤหัสค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าความหมายหรือว่าพลังงานของดาวพฤหัสนะคะ จะหมายถึงครูบาอาจารย์ การศึกษา การสอนความรู้นะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ แล้วก็หมายถึงผู้รู้ผู้ชอบเรียนรู้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ถ้ามองที่รูปภาพนะคะ จะเห็นเป็นรูปคนค่ะ ทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ดูว่าเป็นคนที่ใจดีนะคะ ดูเป็นคนเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นพลังงานของดาวพฤหัสนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคน รักความถูกต้องรักความยุติธรรมนะคะ ชอบหาความรู้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ จนบางทีบางครั้งเนี่ยค่ะ ไม่ทันคนนะคะ ถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆ เพราะว่าความใจดีของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ่อ เหมือนเรืออยู่แม่น้ำนะคะ นิ่งๆนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าชาเนี่ยเอารูปนี้มาทำไมนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนของความสงบนิ่งใจเย็นนะคะ และนี่ก็คือพลังงานคร่าวๆของดาวพฤหัสด้วยตัวเขาเองนะคะ แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะมีความหมายลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ของแต่ละลัคนาราศีค่ะ หมายถึงว่าในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยค่ะ ดาวพฤหัสเขาก็จะเป็นเจ้าเรือนต่างกันนะคะ ซึ่งก็จะมีความหมายลึกลงไปกว่านั้นอีกนะคะ เราได้ทราบความหมายของดาวพฤหัสหรือว่าหมายเลขห้ากันไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ชาวลัคนาเมถุน เรามาฟังความหมายลึกลงไปอีกนะคะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยค่ะที่เป็นเจ้าเรือน การงานแล้วก็คู่ครองของชาวเมถุนเนี่ยนะคะ เมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเสียหายแล้ว มีความเป็นไปได้อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นนะ ดาวพฤหัสหมายถึงผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเสียหายค่ะ สิ่งแรกที่ชาอยากจะเตือนเพื่อนๆชาวเมถุนเลยนะคะว่าให้ระวังเรื่องการมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ผู้อาวุโสนะคะ เจ้านายหรือใครก็ตามนะคะ ที่มี power หรือว่าอำนาจมากกว่าเรานะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ อยากจะให้ถ่อมเนื้อถ่อมตัวทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูเข้าไว้นะคะ หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งนะคะ จะมีผู้ใหญ่ค่ะ คนที่อายุมากกว่าเนี่ยนะคะ บางคนสร้างเรื่องปวดหัวนำเรื่องนำปัญหามาให้นะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อายุมากๆแล้วนะคะ อาจจะโดนสแกมเมอร์หลอกเอาเงินนะคะ อย่างที่เป็นข่าวดังๆ เพราะฉะนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลระมัดระวังให้ดีๆนะคะ เป็นหูเป็นตาให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องรอไปก่อนพักไปก่อนให้ดาวย้ายในอีกหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยทำดีเท่าไหร่นะคะ ก็มักจะไม่ค่อยมีคนเห็นผลสักเท่าไหร่ค่ะ ผลงานที่ทำเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำดีก็คือเสมอตัว ทำชั่วนะคะ เท่ากับติดลบ ฟังดูอาจจะน่ากลัวแล้วก็แรงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่ไม่ได้ออกหน้าออกตานะคะ ไม่ต้องไปเจอลูกค้า ทำงานอยู่เบื้องหลังค่ะ แบบนี้ก็จะเข้ากับพลังงานของดาวนะ และด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าบ้านการงาน เมื่ออยู่ในตำแหน่งความเสียหายนะคะ จะมีผลกับเรื่องงานของคุณโดยตรงค่ะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีนี้นะคะ ชายอยากจะให้เพื่อนๆชาวเมถุนเนี่ยนะ ระมัดระวังเรื่องการทำงานเป็นพิเศษค่ะ จะต้องใส่ใจรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับเอกสาร เครื่องจักรกล อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าพลังงานของดาวเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ทำให้คุณเนี่ยผิดพลาดเรื่องงานได้ง่ายๆค่ะ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีเราอาจจะไม่รอบคอบนะคะ ทำให้เรื่องผิดพลาดเล็กๆเนี่ยค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่จนได้นะ ฟังแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเห็นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ พลังงานดาวเนี่ยนะคะ มีการเคลื่อนย้าย เพราะฉะนั้นค่ะ ปีนี้ก็ใช้ความอดทนให้มากๆนะคะ และบางคนนะคะ ในเรื่องการงานอาจจะเกิดคู่แข่งนะคะ เช่น มีคนที่อยากจะได้ตำแหน่งเดียวกับคุณนะคะ ก็เลยเร่งทำผลงานแข่งกับคุณ อาจจะไปประจบเจ้านายแข่งกับคุณแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ โฟกัสที่ตัวเองนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วจะดีเองนะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้ยอมไปซะทุกอย่างนะคะ คุณก็ต้องมีขอบเขตนะคะว่า จะไม่ให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ อย่าให้ใครล้ำเส้นเราเด็ดขาดนะคะ เป็นคนดีได้แต่ว่าต้องเป็นคนฉลาดแล้วก็ต้องเป็นคนสตรองด้วยค่ะ และคนดีก็ไม่จำเป็นจะต้องถูกเอาเปรียบนะ ทางที่ดีค่ะ ชาแนะนำอย่างนี้เลยนะคะว่าใครที่กลัวมีปัญหาเรื่องงาน แนะนำว่าให้หาที่ปรึกษานะคะที่ไว้ใจได้ค่ะ เพื่อความสบายใจนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ เวลาเราอยู่ในปัญหาอาจจะหาทางออกไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีที่ปรึกษาดีๆ ที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีวุฒิภาวะมากพอนะคะ ก็จะช่วยได้มากเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาเมถุนด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คนโสดค่ะ จะมีคนที่เป็นพ่อแก่แม่ม่ายนะคะ หรือว่าพวกชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุต่างกับคุณมากๆ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต่างกับคุณมากๆ เช่นต่างชาติต่างศาสนาเนี่ยนะคะ มาจีบมาติดพันค่ะ ตรงนี้ขอให้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ยนะคะ อยู่ในตำแหน่งความเสียหาย เวลาใครที่เข้ามาค่ะ ขอให้คุณเนี่ยค่อยๆเลือกค่อยๆคิดนะคะ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาจีบเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยนะคะ ก็จะแสดงแต่ข้อดีทั้งนั้นแหละนะคะ แต่เวลาเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะพิสูจน์ได้ว่าเจตนาที่แท้จริงของคนผู้นั้นเนี่ยดีจริงหรือเปล่านะคะ พลังงานดาวแบบนี้เนี่ยนะคะ มีเกณฑ์สูงมากๆเลยค่ะ ที่จะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ เข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็โกหกว่าไม่มีใครโกหกว่าโสดนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับชาแล้วนะคะ เมื่อตอนที่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งความเสียหาย ก็ประสบการณ์ตรงนะคะ เลยอยากจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยระวังตัวไว้ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนไม่ดีหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วค่ะ คุณสามารถลองศึกษาดูใจได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องค่อยเป็นค่อยไปตามพลังงานของดาวพฤหัสนะคะ อย่ารีบค่ะ และสำหรับคนที่ไม่โสดนะคะ มีคู่มีสามีภรรยาแล้วค่ะ ก็ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะ มีเกณฑ์ค่ะที่จะมีปัญหาทะเลาะขัดแย้ง หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยนะคะ นำเรื่องเดือดร้อนเสียหายมาให้นะคะ เช่นไปก่อหนี้ก่อสินไว้นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ให้คุยกันให้ดีๆ ปรึกษากันให้ดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาขัดแย้งกันจริงๆค่ะ ใช้เหตุผลคุยกันนะคะ คนเราค่ะ ถ้าเกิดว่ารักกันจริงเนี่ยนะคะ พลังงานดาวแค่นี้ค่ะ ไม่สามารถทำอะไรความสัมพันธ์คุณได้นะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าพลังงานของดวงดาวเนี่ยนะคะ ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์คุณเนี่ยนะคะ สิ้นสุดลงได้ ถ้าเกิดว่าคุณรักกันจริงนะคะ รักแท้อะไรก็สู้ไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะ ที่อยู่กันมานานๆ ที่รักกันมานานๆนะคะ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเจอพลังงานนี้กันมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งนะคะ ยังอยู่กันมาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่ารักกันจริงนะคะ ไม่มีอะไรก็ต้องกลัวเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคู่นะคะที่ระหองระแหงกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มีปัญหากันมาอยู่แล้วนะคะ เหมือนมีเชื้ออยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องการขัดแย้ง เรื่องบุคคลที่สามนะคะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือต้องอยู่ที่พื้นฐานของความสัมพันธ์ของแต่ละคู่เลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ชาขออวยพรให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้เราจะไปดูความหมายที่ลึกลงไปอีกในพื้นดวงของคุณนะคะ ว่าถ้ามีดาวต่างๆนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ดาวดวงแรกที่ชาจะพูดถึงก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงของคุณเนี่ยนะคะ ในตำแหน่งความเสียหายมีดาวอาทิตย์อยู่เนี่ยนะคะ แล้วเจอกับดาวพฤหัสก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์กับผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยคุณได้มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แทนที่คุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าทำงานไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายเนี่ยนะคะ ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นผลงานเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์ดวงนี้ค่ะ ก็จะช่วยได้นะคะ ทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกเอ็นดูคุณนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ ก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีเลยนะคะ และต่อมาก็คือดาวอังคารค่ะ หรือว่าหมายเลขสามนั่นเองนะคะ ดาวอังคารเมื่อเจอกับดาวพฤหัสนะคะ เป็นคู่ที่ดีเช่นกันนะคะ เรียกว่าคู่อภิสิทธิ์ ถ้าในพื้นดวงคุณมีดาวอังคารแล้วมาเจอกับดาวพฤหัสนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ จะช่วยได้มากๆนะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณจะเจอเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีคนคอยช่วยคอยหนุนหลังค่ะ มีคนคอย support นะคะ จากที่คุณเนี่ยจะเสียหายมาก จะโดนเพ่งเล็งมากนะคะ มันก็จะลดลงน้อยลงค่ะ เพราะว่าจะได้พลังงานของดาวอังคารตรงนี้มาช่วยนะคะ ลองไปลุ้นดูนะคะที่พื้นดวงของคุณค่ะว่ามีดาวอังคารอยู่ไหมนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่เข้าไปดูในลิงก์ที่ชาให้ไว้นะคะ ซึ่งชาเนี่ยลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ต่อมาดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่จะดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือดาวพุธนั่นเองนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่เมื่อเจอกับดาวพฤหัสหรือว่าหมายเลขห้านะคะ เป็นคู่สติปัญญาค่ะ เป็นพลังงานที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีสติปัญญารอบคอบนะคะ ใจเย็น แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ ในทั้งเรื่องการงานแล้วก็ความรัก คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยการใช้เหตุผลแล้วก็ใช้สติปัญญาที่คุณมีนั่นเองค่ะ แล้วพลังงานของคู่สี่ห้าหรือว่าดาวพฤหัสกับดาวพุธเมื่ออยู่คู่กันนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของความน่าเชื่อถือความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการพูดการจาของคุณเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนะคะ ชาแนะนำอย่างนี้นะคะว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ ให้คุณเนี่ยอย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้แต่เหตุผล ถ้าเกิดรู้สึกว่าอารมณ์ยังร้อนอยู่เนี่ยนะคะ ให้พักให้หยุดก่อนนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์เย็นก่อน แล้วก็ค่อยพูดคุยเจรจาจัดการเหตุผลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านไปได้อย่างง่ายดายค่ะ ต่อมานะคะ เป็นดาวที่ถ้าคุณมีในพื้นดวงตำแหน่งนี้จะดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เมื่อเจอกับดาวพฤหัสแล้วนะคะ เขาจะเรียกว่า คู่ ห้าหก หรือว่าคู่สุขสบายนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบเบอร์มงคลจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคนที่มีเงินหน่อยเนี่ยนะคะ เขาจะชอบใช้คู่ ห้าหก กันค่ะ เพราะว่ามันเป็นคู่ของความสุขสบาย คู่ของความร่ำรวยนะคะ ในอีกนัยยะหนึ่งค่ะ มันเป็นคู่ของความสบายใจความชิลนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวศุกร์ในพื้นดวงนะคะ แล้วมาเจอกับดาวพฤหัสเนี่ยนะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ชิลมากขึ้นจัดการปัญหาด้วยอารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะ ไม่เครียดค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความรักด้วยนะคะ คู่ ห้าหก นะคะ หรือว่าดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เมื่ออยู่คู่กันค่ะ พลังงานของเขาเนี่ยจะหมายถึงความรักที่มั่นคงนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความรักได้เช่นกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าในพื้นดวงของคุณจะมีคู่อะไรอยู่นะคะ สิ่งที่ชาได้เตือนไปค่ะ ชาก็ไม่อยากให้ทุกคนประมาทนะคะ เพราะว่าในหนึ่งปีนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็รอบคอบค่ะ แล้วก็ฟังคำทำนาย อย่าจิตตก อย่ายึดติดกับคำทำนายมากเกินไปนะคะ จริงๆแล้วชีวิตคนเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ดวงนะคะ อยู่ที่ทัศนคติและความคิดของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคิดดีทำดีนะคะ ไม่ว่าดวงคุณเนี่ยนะคะ จะขึ้นนะคะ หรือว่าจะตกเนี่ยนะ ชีวิตคุณก็ยังดีได้ค่ะและดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่ชาคิดว่าถ้ามีอยู่ในตำแหน่งนี้จะดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือพระเกศนั่นเองนะคะ หรือว่าหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเจอกับหมายเลขห้าดาวพฤหัสนะคะ จะหมายถึงสิ่งดีงามสิ่งโชคดีค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของปาฏิหาริย์นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือคุณให้โชคดีค่ะ จากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะ จากหนักจะกลายเป็นเบา ทำให้ทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ แต่ความพิเศษของชาวลัคนาเมถุนนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ พระเกศเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งความเสียหายนะคะ ในอีกนัยยะหนึ่งจะแปลว่า เวลาที่เราทำบุญหรือว่าทำบาปเนี่ยนะคะ กรรมอะค่ะจะส่งผลเร็วและแรงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การกระทำของคุณเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในช่วงหนึ่งปีนี้นะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงหนึ่งปีนี้ชายอยากจะให้คุณเนี่ยนะคะ พยายามคิดดีทำดีทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็ใจเย็นมีเหตุผลเหมือนพลังงานของดาวพฤหัสแล้วก็พลังงานของพระเกศนะคะหมั่นทำบุญบ่อยๆนะคะ หรือว่าคิดดีบ่อยๆนะคะ มองโลกในแง่ดี เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ ให้มองหาแง่บวกเข้าไว้ค่ะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นช่วงที่รู้สึกว่าเป็นวิกฤตหรือว่าเป็นปัญหาไปได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดดีทำดีอยู่แล้วนะคะ เจอสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะมาถึงเรื่องที่ ชาวลัคนาเมถุนเนี่ยนะคะ จะต้องระวังเป็นพิเศษมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีดาวเหล่านี้อยู่ในพื้นดวงของคุณนะคะ ดาวดวงแรกก็คือดาวจันทร์หรือว่าหมายเลขสองนั่นเองนะคะ หมายเลขสองพอเจอดาวพฤหัสหมายเลขห้าเนี่ยนะคะ คนเขาจะเรียกกันว่าคู่นารีอุปถัมภ์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพศชายนะคะ ให้เข้าหาเพศหญิงเข้าไว้นะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังผู้ใหญ่เหล่านั้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออย่างที่ชาบอกนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยนะคะ จะมีเจตนาดี บางคนอาจจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะ ดาวพฤหัสเมื่อเจอกับดาวจันทร์เนี่ยนะคะ นอกจากจะหมายถึงคู่นารีอุปถัมภ์แล้วนะคะ อีกนัยยะหนึ่งของเขาอีกความหมายหนึ่งของเขาก็คือต้นร้ายปลายดีนั่นเอง แปลว่าเมื่อคุณเนี่ยเริ่มต้นทำอะไรแล้วนะคะ คุณมักจะต้องเจออุปสรรคก่อน เจอปัญหาใหญ่ก่อน จะต้องแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ได้ก่อน ถึงจะสำเร็จแล้วก็ราบรื่นด้วยดีนะคะ บางทีบางครั้งค่ะ แก้ปัญหาจนเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ ถึงจะสำเร็จท้ายที่สุดนะคะ ก็คือสำเร็จนั่นเอง แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งความเสียหายแล้วเนี่ยนะคะ ปัญหาที่คุณจะเจอเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าปกตินะคะ อาจจะใหญ่แบบที่คุณเนี่ยไม่เคยเจอปัญหานี้มาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณคิดไว้ว่าปัญหายิ่งใหญ่ยิ่งดี ถ้าเกิดว่าคุณแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนั่นเองค่ะและดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่ถ้าอยู่ในพื้นดวงของคุณเนี่ยจะต้องระวังมากๆเลยก็คือดาวเสาร์หรือว่าหมายเลขเจ็ดค่ะ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เขาไม่ถูกกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงคุณมีดาวเสาร์นะคะ แล้วมาเจอกับดาวพฤหัสปุ๊บเนี่ย ความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น อาจจะส่งผลมากขึ้นเป็นทวีคูณ เป็นไปได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะความขัดแย้งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ความรักนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงของคุณนะคะ มีดาวเสาร์อยู่เนี่ยนะคะ ก็จะต้องใช้ชีวิตให้รอบคอบ แล้วก็มีเหตุผล มีสติให้มากๆเลยนะคะ อย่างที่ชาได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ จะดีไม่ดีเนี่ยนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ดวงอย่างเดียวนะคะ ดวงเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เราดูดวงเนี่ยเพื่อให้รู้พลังงานดาว แล้วก็รู้ทางหนีทีไล่นะคะ ป้องกันตั้งรับนะคะ จะได้แก้ไขได้ทันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราก็จะมีสติแล้วก็รอบคอบมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ ชาวเมถุนถ้าฟังแล้วเนี่ยนะคะ ชาไม่อยากให้จิตตกนะคะ อยากจะให้มีสติแล้วก็ตั้งใจใช้ชีวิตให้รอบคอบมากกว่านะสรุปเลยนะคะ ชาวลัคนาเมถุนดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้เนี่ยนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเสียหาย ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าเรือนการงานแล้วก็ความรัก คุณจะต้องมีสติแล้วก็รอบคอบในทั้งเรื่องการงานแล้วก็ความรักนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใส่ใจรายละเอียดให้มากๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ ทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูเข้าไว้ ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถูกต่อว่านะคะ หรือว่าถูกตำหนิจากเจ้านายผู้อาวุโส แต่คุณไม่ได้ผิดนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะ บางครั้งค่ะ การยอมยอมหยวนหยวนนะคะ เพื่อให้มันผ่านไปให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะ ก็ดีกว่าที่จะต้องมีปัญหาขัดแย้ง มีเหตุผลมีสติแล้วก็ใจเย็นนะคะ ให้เหมือนพลังงานของดาวพฤหัสค่ะ ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ คนโสดค่ะ ถ้ามีใครเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่พ่อแก่แม่ม่ายนะคะ จะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ให้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าชาเนี่ยช่วยไม่ได้นะ สิ่งที่จะช่วยได้หรือว่าพิสูจน์ได้นะคะ ก็คือเวลานั่นเองค่ะ เวลาที่นานมากพอเท่านั้นค่ะ ที่จะพิสูจน์ได้ว่าเจตนาของคนคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ารีบร้อนนะคะ อยากจะรวบหัวรวบหางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณเนี่ยยังไม่พร้อม ถ้าเขารอไม่ได้นะคะ แล้วก็จากไป นั่นก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขาเข้ามาแบบไม่ได้จริงใจนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่รักเราจริงนะคะ ไม่ว่านานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งได้นะคะ ก็ให้ใช้เหตุผลคุยกันนะคะ คนเราค่ะ ถ้ารักกันมากๆนะคะ พลังงานดาวทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดคู่ที่มีปัญหากันมาอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องดูอีกทีค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ควรไปต่อไหมนะคะ หรือว่ามีอะไรที่จะแก้ไขร่วมกันได้ไหมนะคะ ให้ใช้เหตุผลค่ะ สิ่งนี้นะคะคุณต้องตัดสินใจเองนะคะ ชาไม่สามารถตัดสินให้คุณได้ค่ะ ในส่วนของเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่นี่นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือว่าโดนสแกมเมอร์หลอก โดนโกงเงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูแลให้ดี รวมไปถึงสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะคะ ชาวลัคนาเมถุน ช่วงนี้นะคะ งานที่เหมาะสมกับชาวลัคนาเมถุนก็คืองานที่เกี่ยวกับสุขภาพต่างประเทศนะคะ พวกสายมูต่างๆ การแก้ปัญหาให้ผู้อื่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่างานที่อยู่เบื้องหลังนะคะ เช่นเป็น organizer จัดงานนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกหน้าออกตาพลังงานดาวของชาวเมถุนช่วงนี้มากเลยนะคะ ลองไปดูค่ะว่าจะมีงานอะไรบ้างนะคะ ที่มันเข้าข่ายพลังงานดาวที่คุณสามารถทำได้นะคะ จะเป็นงานสายมูขายเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ งานเหล่านี้ก็ดีเช่นกันสำหรับชาวลัคนาเมถุน งานหมอดูก็ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นหมอดูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะงานที่ดีสำหรับชาวเมถุนช่วงนี้ก็คืองานที่ต้องแก้ปัญหาให้ผู้อื่นนั่นเองค่ะ มาถึงโบนัสท้ายคลิปที่ชาบอกนะคะ ก็คือโปรแกรมดูดวงฟรีนั่นเองนะคะ ซึ่งชาเนี่ยนะคะได้ใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยหรือว่าคุณเนี่ยนะคะจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ จะหาว่าชาขายของก็ได้นะคะ แต่ว่าของมันดีอะนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่อาจารย์ของชาเนี่ยนะคะ ที่ชาไปเรียนโหราศาสตร์ด้วยนะคะ เป็นคนคิดค้นขึ้นมาค่ะ ก็เป็นโปรแกรมแรกของโลกเลยนะคะ ที่สามารถดูดวงได้แบบเฉพาะเจาะจงแบบบุคคล โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปคุยกับหมอดู เพราะว่าบางคนบางท่านเนี่ยนะคะ ชอบดูดวงอยากดูดวง แต่ว่าไม่ได้อยากดูแบบซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้อยากจะคุยกับหมอดูนะคะ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้โค้ดใต้ลิงก์นี้นะคะ N A N A T เนี่ยนะคะ โค้ดแนะนำของชาเนี่ยนะคะ ก็จะได้สิทธิ์ดูดวงฟรี สามสิบ วันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้แล้วเนี่ยนะคะ ไม่ชอบนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เสียเงินเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วติดใจนะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ค่ะ นอกจากจะดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีมงคลประจำวันนะคะ วันดี วันเฮง วันซวย ดูพื้นดวงของคุณได้ด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ยนะคะ เหมาะกับอาชีพอะไร เนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แอปนี้คุณแทบไม่ต้องไปคุยกับหมอดูเลยค่ะ แล้วก็ใครที่กดลิงก์นี้นะคะ ใช้แอปนี้แล้วก็ใช้โค้ดแนะนำของชาไปนะคะ ทุกๆหนึ่งคลิกนะคะ ชาจะได้ค่าขนมค่ากาแฟ ห้า บาทนะคะ ก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปชานะคะ แล้วก็อยากจะช่วยค่ากาแฟนะคะ ค่าขนมน้องหมาชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเข้าไปใช้บริการกันดูได้ค่ะ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปชามารีวิวได้เลยนะคะแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่าชาจะกลับมาเจอทุกคนใหม่นะคะ ในคลิปของเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งชาจะพยายามปั่นคลิปให้ทันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะที่ผ่านมาฟังคลิปนี้นะคะ มีแต่ความสุขสมหวังนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า